สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรชัยตันสันติวงศ์กุมารแพทย์โรงพยาบาล BNH ครับ โรงพยาบาล BNH และแผนกเด็กเราได้เห็นความสำคัญเกี่ยวกับการเจริญเติบโต และพัฒนาการรวมถึงโภชนาการของเด็ก และในวันนี้เราได้มีคุณแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการและการเจริญเติบโต ซึ่งท่านจะสามารถได้รับชมรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาต่างๆ และก็ความรู้ต่างๆ ที่อาจารย์อิฐหรืออาจารย์จรัสพงศ์จะได้ให้ความรู้กับคุณพ่อคุณแม่ครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จรัสพงษ์เอื้ออริยพานิชกุล เป็นกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการเด็กประจำโรงพยาบาล BNH ครับ ปกติแล้วเนี่ยการกินอาหารนะครับจะได้รับสารอาหารหลาย ๆ อย่างเข้าไปพร้อมกันนะครับสารอาหารต่าง ๆ ก็จะทำงานร่วมกันเพื่อให้สุขภาพเป็นไปอย่างปกติ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นคืออาจจะไม่ได้มีสารอาหารใดสารอาหารหนึ่งที่สำคัญที่สุดอย่างเดียวนะครับแต่ว่าก็จะมีสารอาหารบางอย่างนะครับที่เด็กอาจจะมีโอกาสที่ได้รับไม่เพียงพอ หรือว่าขาดได้ง่ายนะครับตัวอย่างเช่นโปรตีนนะครับถ้าเด็กกินเนื้อสัตว์ไม่มากพอเนี่ยก็อาจจะทำให้ได้รับโปรตีนไม่เพียงพอนะครับไขมันนะครับก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับหลายๆอาหารไทยหลายๆอย่างเนี่ยบางทีไม่ได้ปรุงโดยการใช้ไขมันนะครับก็จะทำให้เด็กเนี่ยอาจจะขาดกรดไขมันจำเป็นบางอย่างได้รวมถึงไขมันเนี่ยให้พลังงานที่ค่อนข้างเยอะนะครับเด็กอาจจะกินได้ปริมาณไม่มากแต่ว่าถ้าได้ไขมันที่ดีที่เพียงพอเนี่ยก็จะทำให้เขาได้รับพลังงานที่ดีแล้วก็เติบโตน้ำหนักที่ขึ้นได้นะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของมีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุนะครับแร่ธาตุที่สำคัญในเด็กที่อาจจะต้องระวังการขาดก็จะเป็นเรื่องของธาตุเหล็กนะครับอันนี้อาจจะต้องการในปริมาณที่ไม่มากแต่ก็มีส่วนสำคัญในการเจริญเติบโตนะครับ ก็ต้องตอบเลยว่าการขาดธาตุเหล็กเนี่ยมีผลต่อเรื่องของพัฒนาการทางสมองนะครับในหลาย ๆ ด้านนะครับในการเรียนรู้เพราะว่าเหล็กเนี่ยจะต้องนำไปสร้างเป็นเม็ดเลือดแดงซึ่งจะไปสร้างเป็นไหลเวียนในร่างกายนะครับนำสารอาหารออกซิเจนไปเลี้ยงสมองแล้วก็กล้ามเนื้อในส่วนต่างๆอวัยวะต่าง ๆ ในร่างกายด้วยนั่นคือมีผลต่อเรื่องของ IQ ของเด็กจริงนะครับถ้าเกิดมีการขาดธาตุเหล็กแต่ทีนี้คือมีผลมากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นกับว่าในช่วงวัยที่เด็กมีการขาดนะครับถ้าเกิดว่าขาดตั้งแต่น้องยังเล็ก ๆ นะครับในช่วงที่กินอาหารตามวัยไม่เพียงพอเนี่ยก็อาจจะส่งผลมากกว่าเมื่อขาดในช่วงที่เติบโตขึ้นนะครับ อันนี้ขึ้นกับว่าที่เขาเนี่ยมีการกินอาหารได้ดีเพียงพอหรือเปล่าแล้วก็การเจริญเติบโตของน้องเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ มีโรคประจำตัวหรือมีความเสี่ยงอะไรที่จะทำให้เกิดการขาดสารอาหารหลายๆอย่างไหมนะครับถ้าเกิดว่ามีความเสี่ยงนะครับอาจจะทำได้2อย่างกินวิตามินเสริมไปในจุดที่คิดว่าอาจจะเสี่ยงในการขาดนะครับส่วนก็อาจจะเป็นวิตามินรวมหรือว่าถ้าเกิดกินอาหารได้ไม่หลากหลายนะครับไม่ค่อยกินผักผลไม้เนี่ยก็เสี่ยงจะขาดวิตามินได้หลายตัวนะครับการกินวิตามินรวมอาจจะช่วยชดเชยตรงนี้ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเด็กกินเนื้อสัตว์เนื้อแดงนะครับหรือว่าไข่แดงได้ไม่ดีนะครับมีโอกาสจะเสี่ยงต่อการขาดธาตุเหล็กได้ก็อาจจะต้องกินธาตุเหล็กเสริมนะครับผมรวมไปถึงนะครับปัจจุบันถ้าเกิดว่าเหมือนกับน้องๆนะครับอาจจะอยู่ในร่มเยอะไม่ค่อยโดนแดดนะครับ อาจจะมีความเสี่ยงต่อการขาดวิตามินดีได้นะครับอันนี้อาจจะต้องพิจารณาดูว่าจะต้องทานวิตามินดีเสริมไหมนะครับนอกจากนี้นะครับก็ต้องดูเรื่องการเจริญเติบโตของเด็กด้วยนะครับว่าถ้าเด็กมีภาวะที่ตัวเล็กนะครับเลือกกินเยอะหรือว่ามีการแพ้อาหารอาจจะทำให้ได้รับสารอาหารที่ไม่ครบถ้วนเนี่ยก็อาจจะต้องเสริมวิตามินเพื่อให้ ชดเชยในส่วนที่ไม่สามารถทานได้เพียงพอนะครับฝากถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับเรื่องความสำคัญของโภชนาการเด็กนะครับเพราะหลักๆก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพด้านร่างกายของเด็กนะครับเรื่องการเจริญเติบโตเป็นอย่างแรกเนาะทำให้น้ำหนักเนี่ยและความสูงเขาเหมาะสมนะครับตามวัยการเจริญเติบโตทางด้านของสมองด้วยนะครับการได้รับโภชนาการที่เหมาะสมเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยแข็งแรงไม่เจ็บป่วยบ่อยสามารถเรียนรู้และเล่นได้อย่างมีความสุขในแต่ละช่วงวัยรวมถึงนะครับอาจจะมีความสามารถในการป้องกันโรคที่จะเจอได้บ่อยๆนะครับอย่างเช่นการขาดวิตามินนะครับบางทีจะมีอาการที่ยังไม่ชัดมากอย่างเช่นกินยากกินน้อยน้ำหนักเริ่มไม่ขึ้นเท่าที่ดีเนี่ยหรือว่ามีการเจ็บป่วยบ่อยเนี่ยอาจจะต้องมาประเมินดูนิดนึงว่ามีความเสี่ยงในการขาดหรือว่าขาดสารอาหารอะไรไปแล้วบ้างนะครับถ้าเกิดการที่ได้รับคำแนะนำทางโภชนาการตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยก็จะทำให้แก้ไขปัญหาหรือว่าป้องกันการเจ็บป่วยได้ดีกว่าเมื่อปล่อยให้เกิดการขาดหรือว่าเมื่อเด็กติดในเรื่องของนิสัยการกินที่ไม่ดีไปแล้วเนี่ยจนเป็นผู้ใหญ่การแก้ไขภาวะโภชนาการนะครับหรือว่าได้รับคำปรึกษาแต่เนิ่นๆตั้งแต่เด็กยังเล็กๆอยู่เนี่ยจะง่ายกว่านะครับเมื่อน้องติดกับชินกับนิสัยในการกินนั้นๆไปแล้วนะครับเมื่อโตขึ้นเป็นเด็กโตวัยรุ่นหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยบางทีจะปรับเรื่องของการกินอาจจะค่อนข้างยากกว่านะครับถ้าเกิดว่าน้องได้รับการประเมินเรื่องของการเจริญเติบโตแล้วก็โภชนาการในช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะมีส่วนช่วยเป็นประโยชน์ได้นะครับ